เป็นล้านออกจากบ้านอย่าได้พ้อศัตรูให้มีผู้ซอยสู้ขนหาบมีโศกลาบเนืองน่องมีเข่าของเต็มอัง ให้ได้นั่งเป็นเศรษฐีผู้แล้วล่ะ
โอ้ มันมาจังซี่ฮู้จักพี่จักน้องบ่ล่ะ
เออพี่น้องก็ฮู้จักยุ่นแล้ว <coughs> ฟังเด้อ พี่น้องเสาชื่อว่าไอ้ตั้งดังชื่อว่าไอ้ต่อ ขอบล้อชื่อว่านั่งไหลหัวขันไดชื่อว่านั่งแลนแผ่นแป้นชื่อว่ากำจัด ขิงไฟชื่อว่าถมเทาก้อนเสาชื่อว่านั่งเทียม หมอหนึ่งชื่อว่านั่งนิ่นเขามาชื่อว่านั่งเลิง ป้องเข่าชื่อว่าผักตูโขงว่องทั้งในนั่นแม่นหน้าต่าง มีทั้งอ่างใหญ่กว้างน้ำออกบ่อกินเย็นผุนตัว
โอ้ได้มาบ่สุแนวตัวล่ะของค้ำของคุณได้หยังมาแน่ล่ะ
เชียงคำของคุณก็ได้มาเพียบพร้อมเบิดผู้อันผู้แนวนั่นแล้ว แหลูกท้องม่องลูกกัวก็ได้มา ขุดเก้ากอย่อเก้ายอดก็ได้มา ยอดสร้างพ่ายหนายสร้างเข่าก็ได้มา เบ้าเงินเลี้ยงเขียงฝักลาบก็ได้มา สาบตรงป่าหน้าทงกวงก็ได้มา บ่วงนายพ่านหมาเสียงใหญ่ไก่ขันเหี้ยก็ได้มา เปียปั้นฝ่ายได้มงคุณก็ได้มา เท่าสามปูโบราณยาโบราณสามเท่าถงยำเท่ามงคุณก็ได้มา ค้อนตะปูเหล่มซิวกับทั้งเหล่ากองแก้วขันหมากสู้ยาม้วน ผ้าเขาดาครบส่วนอาหารล้วนเต็มผ้าได้มาเบิดผู้แนวนั่นแล้ว
โอ้ได้มาแต่ของดีน้อยนี่ของบ่ค้ำบ่คูณได้มาบ่น้อเนาะ
บ่เอา